ในบ้านเราเนี่ยนะครับตอนเช้าๆเนี่ยผู้คนชอบทานเป็นพวกแบบปาท่องโก๋ แต่ในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับเขาก็จะชอบทาน hopper เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับนมครกบ้านเราแต่ใหญ่กว่านะประมาณถึง 3-4 เท่าทีเดียวนะครับ แล้วก็ hopper เนี่ยลักษณะก็เหมือนกับเป็นขึ้นเป็นรูปถ้วยอยู่นะตรงกลางถ้วยเนี่ยจะหนา แล้วก็จะมีพวกแป้งเนี่ยเยอะ แต่รอบๆกระจายขยายออกไปเนี่ยก็จะบางไปเรื่อยๆแล้วก็กรอบๆทานอร่อยดีเหมือนกันครับ ท่านที่เดินทางไปประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับเราไม่ชอบที่จะรับประทานอาหารประเภทแป้งประเภทน้ำตาลเนี่ยนะ ท่านก็อาจจะไปลองรับประทานโยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับเรียกว่าเกิร์ต เราก็ไม่ได้ขายตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะหรือว่าร้านค้าโดยทั่วไปเขาจะมีร้านเฉพาะขายของเขาเป็นร้านแบบชาวบ้านทำแบบเพิงหมาแหงนเนี่ยนะ แล้วโยเกิร์ตของที่นี่นะครับหรือว่าเกิร์ตของที่นี่นะทำมาจากนมควายนะแล้วก็จะใส่เป็นไหเล็กๆมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่จริงๆจะปิดฝาหม้อเนี่ยนะหรือว่าปิดฝาไหเนี่ยนะด้วยเป็นพวกใบตองหรือเป็นพวกแบบกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ใช้พวก เชือกจากใยมะพร้าวเนี่ยนะหรือว่าจากก้านมะพร้าวเนี่ยรัดหม้อรัดปากหม้อเนี่ยนะครับแล้วก็ขายกัน อย่างหนึ่งที่ทำให้ผมชอบไปประเทศศรีลังกาตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันไปบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าบรรยากาศ แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชเนี่ย ในประเทศศรีลังกาเนี่ยคล้ายๆกับที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราด ผมไปที่นั่นเนี่ยนะครับจะเจอป่ายาง แล้วก็เจอต้นเงาะด้วยนะครับบางแห่งก็เจอต้นทุเรียน แต่ว่าเงาะกับทุเรียนในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับยังไม่มีการปรับปรุงพันธุ์ ยังเป็นแบบทุเรียนครัวต้นสูงๆเนี่ย เวลาเดินเข้าไปในสวนทุเรียนหรือเดินไปในป่าเนี่ยจะต้องระวังศีรษะครับเพราะว่าตกลงมาซึ่งทุเรียนประเภทนี้ในบ้านเราเนี่ยนะครับไม่มีแล้วเนี่ยนะเงาะของเขาก็เหมือนกันครับยังเป็นเหมือนกับเงาะบางยี่ขันสมัยก่อน ไม่ใช่เป็นเหมือนกับเงาะโรงเรียนหรือว่าเงาะสีชมพูที่เรารับประทานกันในประเทศไทยเนี่ยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีขนุนนะขนุนในประเทศศรีลังกาเนี่ยสุกก็รับประทานดิบก็รับประทานถ้าสุกรับประทานเป็นผลไม้แบบเดียวกับที่ทานในบ้านเราแต่ถ้าดิบทำเป็นอาหารคาว ถ้าเขมรเนี่ยนะเคลมว่าต้นตาลนั้นเป็นต้นไม้เหมือนกับว่าผูกพันกับตัวเอง ในประเทศศรีลังกาก็มีต้นไม้ประเภทนี้เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นต้นมะพร้าว ในประเทศศรีลังกาเนี่ยมีมะพร้าวมากแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่อดีตมาเลยนะครับที่ทราบว่าแต่อดีตนะก็ดูจากไหนครับดูจากบันทึกของมาโคโปโลที่เป็นนักเดินทางระดับโลกคนแรกนี่นะครับ มาโคโปโลนั้นเคยเดินทางมาเกาะศรีลังกาแล้วก็บันทึกไว้ว่าโอ้โหเกาะนี้นั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะมีต้นมะพร้าวเนี่ยมาก แล้วมาโคโปโลเนี่ยก็เขียนบันทึกไว้ครับ บอกว่าคนประเทศนี้เนี่ย มักจะใช้น้ำมันสีขาวซึ่งโดยแท้ที่จริงก็คือน้ำกะทิจากไอ้มะพร้าวนี่แหละครับ มาโคโปโลบอกว่าคนประเทศศรีลังกาเนี่ยใช้น้ำมันสีขาวเนี่ยนะทำประโยชน์มากมายหลายอย่าง จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับต้นมะพร้าวนี่ก็เป็นปาล์มประเภทหนึ่ง ซึ่ง ในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับมีการปลูกปาล์มอยู่3แบบ แบบแรกเนี่ยนะครับก็เป็นต้นมะพร้าว แบบที่2เนี่ยนะก็เป็นต้นตาลนะและแบบที่3ก็เป็นต้นหมาก มะพร้าวในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับชื่อว่ากันปาบูชาซึ่งแปลว่าต้นไม้สารพัดนึก ที่ได้ชื่ออย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าทุกส่วนทุกภาคของต้นมะพร้าวเนี่ยนะสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะก็เป็นต้นตาลนะต้นตาลนี่จะปลูกมากทางภาคเหนือของประเทศนะครับแล้วก็ผู้คนนั้นมักจะชอบดื่มน้ำตาลสดที่ทำจากต้นปาล์มเนี่ยนะครับ ปาล์มอีกประเภทหนึ่งที่คนนิยมปลูกกันมากก็คือต้นหมากฮะ แล้วก็มีเยอะจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าคนศรีลังกาเนี่ยนะครับนิยมรับประทานหมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นสาวเป็นหนุ่มหรือเป็นผู้ใหญ่นี่นะครับ แล้วก็รับประทานกันมาหลายร้อยปีแล้วครับจนกลายเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาติคือการเคี้ยวหมาก แล้วก็การจะซื้อหมากเพื่อจะไปทานในประเทศนี้นะครับ ไม่ได้หาซื้อยากอย่างบ้านเราเลยนะ ร้านโชห่วยก็มีขายร้านค้าอย่างดีนี่ก็มีหมากขายเหมือนกันครับ
พลูที่นี่จะเป็นพลูใบใหญ่มากนะครับเป็นทั้งพลูจวงทั้งเป็นพลูเผ็ดนะครับ ผมเคยรับประทานพลูหมากพลูของศรีลังกาบ่อยๆทราบนะครับว่าใบพลูของศรีลังกานั้นเป็นประเภทเดียวกันกับที่พบในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพลูจวงหรือไม่ว่าจะเป็นพลูเผ็ดนะฮะแล้วก็มีทั้งพลูจีนด้วยครับ
พูดถึงความนิยมในการดื่มน้ำอัดลมของประเทศนี้นะครับก็มีบ้างอะแต่ไม่มากเหมือนกันในบ้านเราหรือว่าในอีกหลายประเทศนะครับ ในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับเขานิยมจะดื่มน้ำผลไม้มากกว่า แล้วก็น้ำผลไม้เขาเนี่ยนะครับจะทำมาใส่เหมือนกับน้ำเหมือนกับขวดน้ำอัดลมเลยนะแล้วก็หาซื้อดื่มได้โดยทั่วไปเหมือนกันครับ
ในประเทศศรีลังกานะครับถึงแม้ว่าจะมีทั้งโค้กทั้งเป๊ปซี่ทั้งโคคาโคล่าทั้งแฟนตาน้ำอัดลมที่มาจากทางตะวันตกนะฮะ แต่ปรากฏว่าผู้คนก็ยังนิยมน้ำประเภทหนึ่งเป็นน้ำที่ทำจากศรีลังกาเลยนะครับเป็นพวกน้ำผลไม้ต่างๆแล้วก็ความนิยมที่ได้รับจากประชาชนคนบริโภคทั่วไปนั้นก็ไม่แพ้น้ำอัดลมของทางตะวันตกนะครับ
ด้วยสำนึกดีสังคมดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันนี้เนี่ย โลกของเราเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาโลกร้อน ซึ่ง ปัญหาอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายในโลกใบนี้เนี่ยกำลังออกห่างจากธรรมชาติในอย่างมาก แล้วก็ทำลายโลกด้วยการใช้พวกสารเคมี ด้วยการใช้วัสดุที่ ไม่สามารถจะย่อยสลายได้ ในประเทศศรีลังกานี่นะครับยังเป็นประเทศหนึ่งที่ยังใช้วัสดุธรรมชาติอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นพวกใบตองเป็นพวกเชือกกล้วย หรือว่าเป็นพวกก้านมะพร้าวต่างๆนานาทำนองนี้นะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับที่ว่าในบ้านเรานั้นนะสังคมบางส่วนนั้น อาจจะหันกลับมาที่ใช้วัสดุธรรมชาติเช่นใช้พวกใบตองห่อขนม ใช้พวกเชือกกล้วยทำนองนี้นะผมว่านอกจากจะทำภาพพจน์ของประเทศดีขึ้นแล้วนี่นะครับ ยังช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน แล้วก็ยังมีความแตกต่างจากโลกตะวันตกเพราะในโลกตะวันตกเนี่ยไม่มีแล้วครับใบตองเชือกกล้วยพวกนี้นะก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้นคงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับลาไปแล้วครับนิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับ